เวลาท่านถ่ายสินค้าจาก กล้องมือถือหรือถ่าย ภาพกิ๊กจากกล้องมือถือนะครับ มันถ่ายแล้วมัน เวลาขึ้นจอคอมใหญ่ๆแล้วภาพมันแตกนะครับ นี่เลยใช้กล้องอย่างนี้ดีกว่า ถ่ายออกมาแล้วภาพดีกว่ามือถือเยอะ แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องแบตนะครับ เพราะว่า สามารถ ใช้ถ่าน ไซส์ AA ได้ นี่นะครับ กล้องทำงานปกติ แต่แฟลชนี่มันผมไม่รู้ว่าอันนี้ถ่านมันไม่ดีหรือเปล่านะ แฟลชมันจะขึ้นช้าครับ แต่การโฟกัสการอะไรนี่ถ่ายปกติเลย ฟังก์ชันทุกอย่างผมลองแล้วโอเคเลย เห็นไหมเวลาซูมเนี่ย ถ้ามันติ๊กติ๊กคือมันโฟกัสได้แล้ว อันนี้เรากดเพย์ดูนะครับ กดเล่นดูเมื่อกี้ อันนี้เป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับ โหมดอะไรก็ไม่รู้อะเยอะแยะไปหมด ถ้าไม่รู้จะอะไรก็ มันมีไกด์นะครับ ไกด์มันจะสอนเรา เนี่ยเพิ่มความสว่างภาพ ไปลองเองแล้วกัน อันนี้เป็นโหมดอะไรเนี่ย อ๋อ โหมดวิดีโอครับ โหมดวิดีโอ ลองเล่นดูนะ โหมดวิดีโอเมื่อกี้ นี่เล่นแล้ว ต่อไปเป็นโหมด auto นะครับ สงสัยถ่านมันอ่อนแรงแล้ว ถ่ายบ่อยๆแล้วมันจะ แฟลชมันไม่มาแล้ว ต้องรอระยะสักพักหนึ่งอะครับ รอสักพักใหญ่แล้วแฟลชมันก็จะมา ต่อไปโหมด P เป็นโหมดโปรแกรมครับ ลองกดเล่นดูดิ อันนี้กันสั่นไหวครับ ไหนมันกันได้ไหม ก็โอเคครับ ดีกว่าไม่เปิด ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง อันนี้แฟลชแรงไหม อันนี้เป็นการเข้าโปรแกรมนะครับ การเข้าโปรแกรมอะไรเงี้ย จบครับ ขอบคุณครับ